สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 998 โดยหน้าปกในตอนนี้นั้นก็จะเป็นหน้าปกตามคำขอ ที่เป็นรูปภาพของเอเนลที่กำลังนอนหนุนแมวตัวอ้วน โดยเริ่มเนื้อหาของสปอยมังงะในตอนที่ 998 มันก็จะเป็นเรื่องราวของเหล่าลูกน้องไคโดนะฮะ ที่แต่ละคนนั้นก็กำลังตกใจที่ได้เห็นไคโดนะฮะ ใช้พลังของเขาในการยกเกาะนิคุชิมะขึ้นมา ส่วนทางด้านเวทีหลักในตอนนั้น มาโก้นั้นก็ได้ใช้พลังเปลวเพลิงสีฟ้า เผาร่างกายของชอปเปอร์ที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง แต่ว่าเปลวเพลิงของมาโก้นั้นกลับไม่มีความร้อนนะฮะ แถมยังช่วยยับยั้งไวรัสอสูรน้ำแข็งได้อีกด้วย และหลังจากนั้นหมอแพทย์ที่เป็นเผ่ามิงกับเหล่าพยาบาล พวกเขานั้นก็ได้วิ่งเข้ามาเพื่อช่วยเหลือชอปเปอร์ในการสร้างยาแก้พิษ และหลังจากนั้นมาโก้นั้นก็ได้ใช้พลังเปลวเพลิงของเขาแผ่ขยายเป็นวงกว้างเพื่อครอบคลุมไปทั่วทั้งห้อง ซึ่งเปลวไฟของมาโก้นั้นก็ช่วยเหลือทุกคนนะฮะ ให้กลายร่างเป็นอสูรน้ำแข็งได้ช้าลง ชอปเปอร์ก็เลยใช้โอกาสนี้ในการสร้างยาแก้พิษ หลังจากนั้นมาโก้ก็เลยมีข้อเสนอนะว่า เขานั้นจะพากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปที่บริเวณหลังคา ส่วนเหล่ายากุซ่านั้นก็จะเป็นคนปกป้องชอปเปอร์ จากการโจมตีในขณะที่ชอปเปอร์นั้นกำลังสร้างยา ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆอาภูนั้นก็ได้ลุกขึ้นมานะฮะ แล้วก็พยายามจะเอายาแอนติบอดีนั้นคืนจากชอปเปอร์ แต่ว่าเอกเดนนั้นก็ได้กลายร่างเป็นอะโลซอรัสเต็มตัวนะฮะ แล้วก็ได้ใช้ปากของเขานั้นกัดไปที่อาภู และก็ดูเหมือนว่าเอกเดนในตอนนั้นก็จะอยู่ที่เวทีหลัก เพื่อคอยปกป้องชอปเปอร์ในระหว่างสร้างยาด้วย และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่จินเบและก็ลูฟี่ ซึ่งในตอนนั้นพวกเขานั้นอยู่ที่บริเวณชั้น 4 จินเบในตอนนั้นก็เลยบอกนะว่า ดูเหมือนว่าในชั้นนี้จะมีคนที่แข็งแกร่งอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นจินเบก็เลยจะอยู่ที่ชั้นนี้ก่อน แล้วก็ให้ลูฟี่นั้นล่วงหน้าไปก่อนคนเดียว และจินเบก็ได้บอกนะว่าซันจินะ บางทีก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกตัว ว่าในชั้นนั้นมีศัตรูที่แข็งแกร่งอยู่ ซันจิก็เลยมุ่งหน้าไปจัดการศัตรูคนนั้น ลูฟี่ก็เลยบอกนะว่าฉันเข้าใจแล้ว บางทีฮาคิสังเกตของฉันนั้นอาจจะยังไม่ดีพอก็ได้ ซึ่งในตอนนั้นเองซาสกินั้นก็ได้ต่อสู้กับแฟรงกี้ โดยซาสกิในตอนนั้นก็ได้กลายร่างแล้วก็มีการเปิดเผยนะว่า ซาสกิเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจผลริวริวโมเดลไทรเซราทอป ส่วนทางด้านซันจิในตอนนั้นที่อยู่ที่ชั้น 3 เขานั้นก็พยายามวิ่งไปรอบๆนะฮะ เพราะว่าซันจิในตอนนั้นไม่สามารถต่อสู้ได้ ด้วยความที่ว่าศัตรูในชั้นนั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด ซึ่งแบ็กมาเรียในตอนนั้นก็ได้กลายร่างเช่นเดียวกันนะฮะ โดยแบ็กมาเรียเป็นผู้ใช้ผลปีศาจผลคุโมคุโมะโมเดลโรซ่าไมเกล ซึ่งแบ็กมาเรียในตอนนั้นท่อนบนก็เป็นผู้หญิงนะฮะ ส่วนท่อนล่างก็กลายเป็นแมงมุมขนาดยักษ์ที่กำลังห้อยหัวมาจากบนหลังคา แต่ว่าซันจิที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ก็ยังบอกนะว่า นี่เขาอยู่บนสวรรค์หรือเปล่า ทำไมในห้องนี้ถึงมีแต่ผู้หญิงเต็มไปหมด และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพมาที่ชั้น 4 ซึ่งชั้น 4 ที่จินเบนั้นอยู่มีชื่อว่าคาเฟ่แมว โดยในตอนนั้นจินเบนั้นก็ได้เผชิญหน้ากับฮูฮูนะฮะ พร้อมกับเหล่าลูกเรือทั้งหมดของเขา ซึ่งฮูฮูนั้นเป็นผู้ใช้ผลเนโกเนโกโมเดลเสือเขี้ยวดาบ และเขานั้นก็ได้กลายร่างเป็นเสือเขี้ยวดาบตัวใหญ่ โดยฮูฮูในตอนนั้นก็ได้เรียกจินเบนะว่า อดีตเจ็ดเทพโจรสลัด แต่ว่าจินเบก็บอกนะว่าตอนนี้เนี่ย เขาเป็นนายท้ายเรือของกลุ่มหมวกฟาง ให้เรียกเขาแบบนี้น่าจะดีกว่า ฮูฮูก็เลยบอกนะว่าโทษที ตอนที่ฉันเจอนายคือตอนที่นายเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะ จินเบก็เลยบอกนะว่า ฉันอาจจะรู้จักหรือว่าจำนายได้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าฉันเห็นหน้าจริงของนายนะ แต่ว่าฮูฮูนั้นก็ตอบกลับนะว่า ฉันจะไม่ให้แกได้เห็นมันหรอก ส่วนทางด้านอุนติแล้วก็เพจวันในตอนนั้นก็ได้กลายร่างเป็นไดโนเสาร์ แล้วก็พุ่งทะลุกำแพงออกมาเพื่อตามหานามิและก็อุซป ซึ่งนั่นก็เพราะว่าลิงบาบูนฮิฮิมารุที่มาถ่วงเวลานั้นถูกจัดการไปแล้วนั่นเอง แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่ห้องเก็บของที่โอนิกาชิมะ ซึ่งในตอนนั้นยามาโตะและก็โมโมโนสุเกะพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ที่รูปปั้นมังกรขนาดใหญ่ แต่ว่ารูปปั้นมังกรตัวนั้นก็กลับมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวนะฮะ เหมือนกับว่าถูกต่อยด้วยอะไรที่มีความร้อนสูง โมโมโนสุเกะก็เลยถามนะว่า นั่นมันคืออะไรกัน ยามาโตะก็เลยอธิบายให้ฟังนะว่า รูปปั้นนี้ก่อนหน้านี้ถูกวางไว้ที่ทางเข้าเกาะ แต่ว่าเพื่อนของฉันน่ะทำลายมันมันก็เลยถูกเก็บไว้ที่นี่ โมโมโนสุเกะก็เลยถามนะว่าเพื่อนของคุณน่ะเป็นใครกัน ยามาโตะก็เลยเล่าให้ฟังนะว่าชายคนนั้นน่ะมาที่นี่เพื่อจะฆ่าพ่อของฉันเมื่อหลายปีก่อน โดยฉากที่ยามาโตะนั้นเล่าก็จะเป็นฉากเปลวเพลิง ที่มีเงาของเอสอยู่ในนั้น และเนื้อหาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะในตอนที่ 998 โดยอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดด้วยนะฮะ โอเค แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ